สำหรับแฟนบาร์เซโลนาตอนนี้ขวัญลามาเซียมี ไลน์ แอดแล้วนะครับ เพียงแค่พิมพ์ แอท เค ดับเบิลยู เอ เอ็น เอฟ ซี บี แอท ขวัญ เอฟ ซี บี สมาชิกกว่า หนึ่งหมื่น คนเข้ามาพูดคุยกันแบบสดๆ เรียลไทม์ผ่านในช่องแชท อย่าลืมแอดมานะครับ ส่วนใครที่เป็นคอบอลแฟนพันธุ์แท้ ชอบการฟันธงสกอร์ การวิเคราะห์ฟุตบอลคู่เด็ดคู่ดังทั่วโลก ผมก็มีกลุ่ม Exclusive เอาไว้รองรับตรงส่วนนี้ด้วย อย่าลืมแอดเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ สวัสดีครับทุกคนใน Channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ เจอกันวันอังคารที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ติดตามข่าวสารกันครับ ก็เมื่อวานนี้บาร์เซโลนาเริ่มต้นวันปรีซีซั่นวันแรกไปแล้วนะครับ นักเตะก็เดินทางมารายงานตัวเข้ารับการตรวจร่างกาย แล้วก็ลงทำการฝึกซ้อม เดี๋ยวเรามาดูภาพบรรยากาศกัน แล้วก็เช้านี้เนี่ยหลายๆคนตื่นขึ้นมาน่าจะได้เห็นข่าวที่บาร์ซ่าเนี่ยถูกจับไปเชื่อมโยงกับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ เรื่องราวมันเป็นยังไง เดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังแล้วมีโอกาสที่ดีลนี้จะเกิดขึ้นได้จริงๆหรือเปล่า มีคำตอบมาแถลงไขด้วยนะครับ ดีลของชูสกุนเด้กองหลังจากเซบีย่าครับ เริ่มต้นในการติดต่อเจรจากันอย่างเป็นทางการแล้วนะ แล้วก็ทางฝั่งนู้นเนี่ยเขาก็เปิดเผยความปรารถนาครับเกี่ยวกับเรื่องของค่าตัว แล้วก็ส่งตัวแทนเนี่ยมาพูดคุยกับบาร์ซ่าการต่อสัญญาฉบับใหม่กับอุสมานเดมเบเล่ครับมีความเป็นไปได้มากยิ่งขึ้น แต่ว่าก็ยังต้องรอเวลาก่อนนะครับ ยังต้องหาบทสรุปเกี่ยวกับรายละเอียดอีกเล็กๆน้อยๆ เรื่องราวทั้งหมดเป็นยังไงวันนี้รวบรวมมาฝากก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้กันด้วย ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับ เริ่มจาก New Suzuki Swift จี แอล Plus New Suzuki Swift จี แอล Plus สไตล์ท้าทายทุกขีดจำกัดเท่แบบ Unlimited ด้วยชุดแต่งสไตล์สปอร์ตรอบคัน พร้อมเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม HEARTECT เฉพาะของ Suzuki ช่วยเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่และประหยัดน้ำมัน สัมผัสดีไซน์สุดเท่ได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช ใครที่ปวดหลังปวดเอวปวดเข่าแนะนำยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจห้างขายยาจอมทอง และร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศครับ แล้วก็ฝาก เอส เค ซิกซ์ น้ำมันเครื่องรถยนต์และรถจักรยานยนต์เกรดพรีเมียม อันดับหนึ่งของเกาหลีใต้ ยี่สิบสี่ ปีซ้อน ใช้น้ำมันพื้นฐานที่ดีที่สุดในการผลิตด้วยเทคโนโลยีและมาตรฐานระดับโลก พร้อมปกป้องรถของคุณทุกรูปแบบการใช้งานเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสโมสร เอฟ ซี บาร์เซโลนา ตอนนี้มีกิจกรรมอยู่ที่หน้าเว็บของ เอส เค ซิกซ์ Thailand นะครับ ลุ้นรับหมวกกันน็อกลิขสิทธิ์แท้ ห้ารางวัลด้วยกันครับ แค่เข้าไปกดไลค์เพจของ เอส เค ซิก Thailand แล้วก็ร่วมสนุกครับโพสต์ที่ปักหมุดเอาไว้กดไลค์กดแชร์ แล้วก็แสดงตัวว่าเป็นแฟนบาร์ซ่านะมีเพื่อนๆของเราเนี่ยเข้าไปร่วมสนุกกันหลายคนแล้ว ใครที่เป็นสายบิดครับอยากได้หมวกกันน็อก safety ดีๆนะสวยๆเอาไปครอบครองเนี่ยก็เข้าไปร่วมกิจกรรมกันได้นะครับเรื่องแรกของเรามาดูภาพบรรยากาศกันหน่อยครับ เมื่อวานนี้ก็เรียกได้ว่าเป็น Day one นะหรือว่าวันที่หนึ่งครับของ pre-season บาร์ซ่าเปิดฉากเรียบร้อยแล้ว นักเตะที่เดินทางมาตรวจร่างกายแล้วก็รายงานตัวเนี่ยจะเป็นกลุ่มคนที่ไม่ได้ติดทีมชาติในรอบ FIFA Day ที่ผ่านมานะครับ ส่วนคนที่เล่นทีมชาติเนี่ยก็จะได้ขยายวันพักนะไปอีกนิดนึงครับ น่าจะช่วงประมาณปลายสัปดาห์นี้จะกลับมารายงานตัวนะครับ นี่เซจี้โรเบโตมาพร้อมกับ ผมสีใหม่ โอ้โห หล่อเฟี้ยว เยี่ยวลาดกันเลยทีเดียวนะครับ นี่นะก็นักเตะบาร์ซ่า ชุดเบจากทีมสำรองบางคนครับ ก็ได้รับการเรียกตัวขึ้นมา อันนี้ปาโบตอเรนะที่บาร์ซ่าซื้อมาจากเอ่อราซิ่งซานตานเดนะครับ ก็ได้รับการเรียกมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ด้วยเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าให้จับตามองเจ้าหนูคนนี้ไว้ให้ดีนะ อนาคตไกลเลยทีเดียวนะครับ อันซูฟาติ เปรดี้นะก็มากันหมดครับ แล้วก็พวกปีเก้นะโอบาเมยองกับทรงผมตัด skinhead โอ้โห หน้าไม่คุ้นตาเลยนะ เพราะว่าปกติเราเห็นแต่แบบเป็นเป็นผม ถักถักนะผมทรงเขาแต่ว่านี่ก็ตัด skinhead มาเลยนี่ปีเก้ก็ถือว่านี่เป็นการออกสื่อครั้งแรกเลยนะครับ นับตั้งแต่ที่ แยกทางกับภรรยาชากิล่านะก็มาพร้อมกับสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสครับ บรรยากาศก็เป็นไปอย่างสบายๆนะริกกี้ปุชนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูภาพเพิ่มเติมหรือว่าพวกคลิปวิดีโอนะที่ Twitter หรือว่าเว็บไซต์ของสโมสรก็ได้นะแทสเตเกนนะครับ รวมไปถึงฟรานซิสโกตินเกาครับ ก็กลับมาเป็นนักเตะของบาร์ซ่าหลังหมดสัญญายืมตัวกับวูฟแฮมตันเมื่อวานก็เดินทางมาด้วยเช่นเดียวกันนะก็เข้ารับการตรวจร่างกายสภาพร่างกายดีมากครับ นี่ นะก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงก็ต้องรอดูถ้าเกิดว่าบาร์ซ่าต่อสัญญากับเดมเบเล่แล้วก็ไปคว้าตัวราฟินญามาอีกเนี่ยโอกาสของเขาก็น่าจะไม่มี มิเรเลมเปียนิชเช่นเดียวกันครับแต่สีหน้าไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่เมื่อวานก็มารายงานตัวครับแต่ว่าก็ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของชาบีเอนันเดสนะต้องรอคอยว่าจะย้ายไปอยู่กับทีมไหนนะครับอ่ะอันนี้ก็คือภาพบรรยากาศส่วนสองดีลครับที่บาร์ซ่าปิดมาได้นะนั่นก็คือดีลแรกครับฟรองก์เกซิเย่ครับมิดฟิลด์ทีมชาติไอวอรี่โคสต์ครับก็เป็นการเซ็นฟรีหมดสัญญากับ เอ ซี มิลานนะครับสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบหก ครับแล้วก็ค่าเหนื่อยเนี่ยอยู่ที่ หกจุดห้า ล้านยูโรหรือตกสัปดาห์หนึ่ง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ยูโรแล้วก็มี add-on อีก หนึ่งจุดห้า ล้านยูโรขึ้นอยู่กับผลงานของนักเตะนะครับก็มีโอกาสที่ค่าเหนื่อยเนี่ยจะไปจบได้มากที่สุดคือปีละ แปด ล้านยูโรแต่ก็เป็นจำนวนที่ไม่ได้สูงมากนะกับนักเตะที่เป็นฟรีเอเย่นต์น่ะเพราะว่าปกติเนี่ยเรามักจะติดภาพผู้เล่นระดับนี้เอาจริงๆฝีเท้าของเกซิเย่เนี่ยเขาก็ไม่ใช่นักเตะ no name อ่ะก็เป็นตัวหลักของมิลานเป็นหัวใจสำคัญของทีมแล้วก็มีส่วนกับการช่วยให้มิลานเนี่ยคว้าสกูเดโต้นะแชมป์เกาโชเซเรียอาอิตาลีเมื่อฤดูกาลที่แล้วลงเล่นเป็นตัวจริงต่อเนื่องแต่ค่าเหนื่อยอยู่ในระดับแสนต้นๆเนี่ยก็น่าพึงพอใจนะครับค่าฉีกสัญญา สี่ร้อย ล้านยูโรแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรอยู่แล้วนะเรื่องของค่าฉีกสัญญาก็ใส่เอาไว้นะเป็นเชิงสัญลักษณ์ครับ ไม่ได้ว่าถ้าเกิดมีทีมไหนอยากจะซื้อตัวไปจะต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาอย่างเดียวแล้วก็ที่สำคัญครับอันนี้ประทับใจมากๆตัวของเคซิเย่กับเอเย่นของเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้เรียกรับเงินโบนัสหรือค่าคอมมิชชั่นจากบาร์ซ่าเลยแม้แต่ยูโรเดียวอันนี้จากการเปิดเผยของมุนโดเดปอร์ติโบนะครับ เอ่อ เมื่อวานนี้ ยาย่าตูเร่ครับตำนานกองกลางของบาร์ซ่าแล้วก็แมนซิตี้นะเป็นรุ่นพี่ร่วมทีมชาติไอวอรี่โคสต์ก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อครับพูดไปถึงเกซิเย่ด้วย ตูเร่บอกว่าเป็นความจริงที่ผมเนี่ยโทรหาเกซิเย่ระหว่างที่เขากำลังเจรจากับบาร์ซ่าเขาบอกผมว่าเฮ้ยคุณรู้ได้ยังไงผมก็หัวเราะเรามีการติดต่อกันเพราะว่าเราเนี่ยสนิทกันผมโทรหาเขาหลายครั้งเขาก็มีการโทรมาปรึกษากับผมนะแล้วผมก็รู้ว่าเขาเนี่ยกำลังจะย้ายไปบาร์ซ่าความจริงเรามีการพูดคุยกันหลายวันนะเพราะว่าเขาเนี่ยสอบถามผมอยากจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับบาร์ซ่าว่าเป็นอย่างไรบ้างความจริงมิลานเนี่ยเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขา มิลานก็เป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยมนะ แต่ในมุมมองของผมเนี่ย ผมคิดว่าบาร์ซ่านำหน้ามิลานอยู่นิดหน่อย ผมก็บอกกับเขาไปว่า เฮ้ย นายเนี่ยอย่าลังเลนะ ถ้าเกิดบาร์ซ่าอยากจะได้ตัวไปร่วมทีม ผมแนะนำให้เขาเนี่ยตอบตกลงเพื่อย้ายไปอยู่กับบาร์ซ่าเลย ผมอธิบายให้เขาฟังหลายต่อหลายอย่างอย่างละเอียด แล้วเขาเนี่ยก็ต้องเล่นให้ดีตั้งแต่ต้น เกซิเย่เป็นคนที่มีทัศนคติดี เป็นคนที่มีสมาธิ บาร์ซ่าเป็นเมืองใหญ่ เป็นสโมสรใหญ่ ผมบอกเขาไปว่าเวลาคุณออกไปไหนมาไหนตอนกลางคืนเนี่ย คุณต้องระมัดระวังด้วย คุณต้องจดจ่อกับเกมการแข่งขัน เพราะว่าความกดดันเนี่ยมันจะถาโถมเข้ามาหาคุณ แล้วก็พวกเขาเนี่ยมักจะตัดสินคุณในทุกๆเกม มักจะมีเสียงวิจงวิจารณ์มาตลอด ถ้าเกิดคุณเนี่ยทำได้ไม่ดี สิ่งที่ผมประทับใจมากที่สุดในตัวของเคซิเย่คือเรื่องทางกายภาพ เขาเป็นมิดฟิลด์ที่มีความทรงพลังมากๆ แล้วผมคิดว่าเขาเนี่ยยังสามารถพัฒนาได้อีกเยอะในหลายๆด้านด้วยอายุของเขาที่ตอนนี้เพิ่งจะ ยี่สิบห้า ปีเท่านั้น เกซิเย่เป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม หากเขามีความมั่นใจเหมือนกับที่เขาทำได้ที่มิลาน ผมคิดว่านี่จะเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีเยี่ยมสำหรับบาร์ซ่า ผมยังบอกกับเขาด้วยว่าเขาต้องเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันในระดับสูงที่บาร์ซ่า เพราะว่ามันจะมีผู้เล่น สองถึงสาม คนที่จะต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริง ในในตำแหน่งของเขา เขาต้องมีสติสัมปชัญญะ แล้วก็เขาเนี่ยจะต้องเอ่อรับฟังเสียงวิจารณ์ต้องปรับปรุงตัวเอง ตอนนี้เขาเนี่ยมีเอ่ออยู่ได้อยู่กับสโมสรชั้นนำที่ลายล้อมไปด้วยผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม ผมมีความสุขมากนะสำหรับเขาแล้วก็สำหรับบาร์ซ่าด้วย นี่คือคำชมแล้วก็การเปิดเผยจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องนะครับ ยาย่าตูเร่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคนที่ประสบความสำเร็จกับบาร์ซ่า เขาก็เอาประสบการณ์ของเขานี่แหละ ถ่ายทอดไปให้กับเกซิเย่อีกต่อหนึ่งนะครับ ก็รอดูนะ อย่างที่ตูเร่บอกครับ เกซิเย่เป็นมิดฟิลด์สายแบบพวกพละกำลังนะ แล้วก็จุดเด่นของเขาเนี่ยจริงๆคือเรื่องของการตัดเกมด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็เรื่องของการออกบอลการจ่ายบอลที่ค่อนข้างแม่นยำ แต่ก็ เออไปฟังความคิดเห็นของแฟนๆมิลานหลายๆคนเนี่ยเขาบอกว่ายังไม่เหมาะกับการเล่นเป็น ซี ดี เอ็ม คนเดียวนะเพราะว่ายังมีช็อตที่แบบโฉงชางการเข้าสกัดฟาวล์ทำเสียจุดโทษการโดนใบเหลืองใบแดงบ่อยๆแบบนี้ก็แรกๆมาจำเป็นจะต้องปรับตัวก่อนแต่ผมคิดว่าอาจจะเริ่มต้นด้วยการเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวข้างยังไม่ได้เอาไปลงเป็นมิดฟิลด์ตัวต่ำหรอก นะครับก็เดี๋ยวรอดูตั้งแต่ในช่วง pre-season นะอีกคนนึงครับคืออันเดสอินเอ่อคริสเตนเซนนะจะไปอินเนสตาแล้วนะครับอันเดสคริสเตนเซนครับกองหลังทีมชาติเดนมาร์กครับก็เซ็นสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบหก เช่นเดียวกันนะพร้อมกับค่าฉีกสัญญา ห้าร้อย ล้านยูโรนะครับก็ค่าเหนื่อยของคริสเตนเซนครับจะรับอยู่กับบาร์ซ่านะหกล้านยูโรครับน้อยกว่าเกซิเย่ตกสัปดาห์หนึ่งเนี่ยก็ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ยูโรนี่ก็จะเป็นการเติมขุมกำลังเชิงลึกนะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของแนวรับครับก็ แฟนๆเชลซีในช่วงท้ายๆเนี่ยอาจจะบอกลากันได้ไม่ดีเท่าที่ควรแต่เอาจริงๆเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นเด็กปั้นของเชลซีเลยนะอยู่กับเชลซีมาตั้งแต่อายุ สิบห้า สิบหก ปีแล้วก็ค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆจนได้รับโอกาสขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ตอนนี้ก็ออกมาหาความท้าทาย ครั้งใหม่กับบาร์ซ่านะครับมาก็ไม่ง่ายนะเพราะว่าด้วยตำแหน่งของเขาเนี่ย ต้องเบียดกับหลายคนไม่ว่าจะเป็นอาราโคกาเซียปีเก้หรือกองหลังคนใหม่ที่จะย้ายเข้ามาหลังจากนี้ นะครับก็ยินดีนะเพราะเอาจริงๆถ้าเกิดว่าเขาเล่นอย่างมีความ มั่นใจในตัวเองเนี่ยผมว่าคริสเตนเซนก็เป็นกองหลังที่ดีไม่ได้แย่เลยแต่แค่เขาออกลูกงองแงตอนย้ายออกจากเชลซีแค่นั้นนะแฟนๆก็เลยรู้สึกไม่ค่อยดีในตัวเขา นะครับอ่ะนี่คือสองดีลเซ็นฟรีที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ทีนี้ ตอนเช้านี้ครับแฟนๆบาร์ซ่าตื่นขึ้นมาก็จะได้เจอข่าวกับกับคริสเตียโนโรนัลโดนะมันเป็นมายังไงนะครับก็จุดเริ่มต้นของข่าวมันมาจาก ดี อาร์ โอ อาร์ ครับโดยผู้สื่อข่าวมาริโอเดลาลิบานะเขาก็รายงานครับบอกว่าโรนัลโดครับหลังจากที่มีข่าวว่านักเตะเนี่ยต้องการย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเพราะว่าอยากจะลงเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะคือโรนัลโดเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องของการเป็นแบบมิสเตอร์แชมเปี้ยนส์ลีก ในอาชีพของเขาเนี่ยไม่เคยเล่นในศึกยูโรปาลีกเลยนะครับก็พอแมนยูต้องไปเตะยูโรปาเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าสโมสรไม่มีความกระหายไม่มีความทะเยอทะยานแต่เขาก็ ชื่นชอบในตัวของเอริกเทนฮากนะแต่ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ขอย้ายทีมดีกว่านะครับตอนนี้เนี่ย ทีมที่มีข่าวด้วยนะก็มีอย่างพวกเชลซีนะมีบาเยิร์นมิวนิกครับพวกนี้ที่เป็นทีมเต็งแต่ว่าบาร์ซ่าเนี่ยโดนจับไปโยงครับเพราะ จุดเริ่มต้นครับมันมาจากเมื่อวานนี้ครับจอร์จเมนเดสซูเปอร์เอเย่นชาวโปรตุเกสที่ก็เป็นตัวแทนของโรนัลโดด้วยเนี่ยเดินทางมาที่บาร์เซโลนาครับเพื่อเข้าประชุมกับโจนลาปอต้าประธานสโมสรบาร์ซ่าครับ มีการพูดคุยกันนะแล้วเมนเดสก็เป็นเอเย่น คนสนิทของโรนัลโดก็เลยโดนจับไปเชื่อมโยงครับว่าหรือจะนำเสนอโรนัลโดให้กับบาร์ซ่าหรือเปล่า นะครับแล้วก็ นักเตะที่ตอนนี้บาร์ซ่ากำลังพูดคุยกับเมนเดสมีหลายต่อหลายดีลมากๆนะครับแต่ว่าดีลของโรนัลโดเนี่ยอยากจะให้ ทุกคน ฟังหูไว้หูก่อนเพราะว่าเมื่อวานนี้ดาวิดเบอร์นาบัวเรเวเตอร์ครับเป็นผู้สื่อข่าวของเดปอเตสนะเขาก็ออกมาโพสต์ใน Twitter บอกว่าเพื่อความสบายใจของแฟนๆบาร์ซ่าฟังผมนะโอกาสที่โรนัลโดจะเล่นให้กับบาร์ซ่าเนี่ยเป็นศูนย์เลยมันเป็นไปไม่ได้ โรนัลโดไม่ใช่ตัวเลือกเพราะว่าตอนนี้ ตัวเลือกเดียวในตำแหน่งศูนย์หน้าของบาร์ซ่าเนี่ยคือเลวานดอฟสกี้ การที่เมนเดสมาประชุมกับลาปอต้าเนี่ย หลักๆแล้วเป็นการคุยเกี่ยวกับชูสกุนเด้แล้วก็แบร์นาโดซิลวาไม่ได้เกี่ยวกับโรนัลโดเลยนะคือเราประเมินจากหลักความเป็นจริงอ่ะมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะหนึ่งเลยครับคือเรื่องของค่าเหนื่อย โรนัลโดรับอยู่กับแมนยูเนี่ยสัปดาห์หนึ่งนะเกือบเกือบห้าแสนปอนด์ตีเป็นเงินยูโรเนี่ยหกแสนยูโรต่อสัปดาห์บาร์ซ่าไม่มีทางที่จะจ่ายได้ต่อให้โรนัลโดยอมลดค่าเหนื่อยลงมายังไงก็ยังมากกว่าที่เลวานเนี่ยเรียกร้องกับบาร์ซ่าแล้วก็อีกจุดหนึ่งคุณลองนึกภาพนะนึกกระแสตาม ลาปอต้า ไม่สามารถรั้งตัวลีโอเนลเมสซี่เอาไว้กับทีมได้แล้วถ้าเกิดคุณไปดึงเอาโรนัลโดที่เรียกได้ว่าเป็นเหมือนกับคู่แข่ง ในเส้นทางของโลกฟุตบอลกับเมสซี่มาร่วมทีมเนี่ยโอ้โหกระแสต่อต้านมันจะเยอะมากน้อยขนาดไหนโอเคว่าอาจจะมีแฟนๆบางคนที่อยากจะให้ดึงตัวโรนัลโดมาแต่ผมคิดว่าดีลนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นครับด้วยเหตุผลหลายๆอย่าง นะแล้วคือถ้าบาร์ซ่าไปคุยกับโรนัลโดเนี่ย เลวานจะรู้สึกยังไง ถูกไหมครับมันก็จะมีผลกระทบที่ชิ่งต่อกันไปตอนนี้ตัวเลือกเดียวของบาร์ซ่าในการเสริมกองหน้าเนี่ยคือเลวานดอฟสกี้นะเพราะฉะนั้นข่าวของโรนัลโดที่มาจากอาร์สเป็นอันปัดตกไปน่าจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือที่จับเอามาโยงจากการที่เมนเดสมาประชุมกับ ลาปอต้าเท่านั้น นะครับในขณะที่เลวานดอฟสกี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวเป็นชิ้นเป็นอันนะครับตอนนี้เนี่ยนักเตะก็เดินทางกลับไปที่มิวนิกในประเทศเยอรมันหลังจากเสร็จสิ้นช่วงพักร้อนของเขาแล้วก็เดี๋ยวต้องรอดูครับว่าบาร์ซ่าเนี่ยจะมีการขยับตัวในตลาดเกี่ยวกับการเพิ่มข้อเสนอให้กับเลวานหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อวานนี้ นะมีข้อมูลจากเอดูโปโลครับสายข่าวที่เชื่อถือได้ของมุนโดเดปอร์ติโบเขาออกมาบอกว่าทางปีนี่ซาฮาวีที่เป็นเอเย่นของเลวานเนี่ยได้บอกกับบาร์ซ่าว่าค่าตัวแค่ สี่สิบ ล้านยูโรที่เป็นเงินตั้งต้นเนี่ยยังไม่นับรวม add-on น่าจะเพียงพอแล้วสำหรับการคว้าตัวเลวานเดี๋ยวเขาจะไปคุยกับทางฝั่งของบาเยิร์นให้ให้ยอมปล่อยตัวนักเตะเนี่ยให้กับบาร์ซ่าเพราะว่าจากการประเมินต่างๆแล้วเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าระดับ สี่สิบ ล้านยูโรบวกกับ add-on อีกสักนิดนึงเนี่ยอาจจะ ห้า ล้านยูโรหรือ สิบ ล้านยูโรมันก็เป็นตัวเลขที่น่าประทับใจแล้วเอเย่นจะเป็นคนผลักดันในดีลนี้เองส่วนไอ้ข่าวที่บอกว่าเลวานจะต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาตัวเองนะในราคา ยี่สิบสามสิบ ล้านเพื่อให้ได้ยกเลิกสัญญากับบาเยิร์นแล้วมาอยู่กับบาร์ซ่าทำไม่ได้นะครับคือผมเคยพูดย้ำไปหลายครั้งแล้วแต่ว่าก็ยังมีเพจต่างๆเนี่ยเอาไปเขียนรายงานเอาไปเขียนนำเสนอทำให้เกิดเป็นความเข้าใจผิดว่าเลวานเนี่ยจะติดต่อไปทางฟีฟ่าเพื่อให้เข้ามาเป็นตัวกลางในการตั้งค่าตัวแล้วก็จ่ายค่าฉีกสัญญาคือมันทำไม่ได้แล้วครับกับฟีฟ่าเนี่ยมันทำได้แค่ช่วง สิบห้า วันหลังจากที่ตัวนักเตะเนี่ยแจ้งกับต้นสังกัดว่าต้องการที่จะย้ายทีมมาจนถึงตอนนี้มันเลย สิบห้า วันมานานมากแล้วครับกับวันแรกที่เลวานบอกว่าเขาไม่ต้องการที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับบาเยิร์น เพราะฉะนั้นกฎของฟีฟ่าเนี่ยปัดตกไปครับตอนนี้ต้องเจรจากับบาเยิร์นโดยตรงแค่นั้นเอง นะครับ ทีนี้อ่ะก็สืบเนื่องจากการมาของเมนเดสครับที่ประชุมกับลาบอต้า นะทางรีเลโบครับก็ออกมาบอกว่า ทางเซบีย่าเนี่ยมอบหมายให้เมนเดสครับเป็นคนจัดการในดีลของชูสกุนเด้คือความจริงเนี่ยกุนเด้ไม่ได้ อยู่ในสังกัดตัวแทนของเมนเดสนะครับจะมีเอเย่นคนเดียวกับพวกชูอาเมนี่ไมเมยองพวกนี้นะครับแต่ว่าเหมือนกับเซบีย่าเขาก็เชื่อมั่นในตัวเมนเดสว่าจะทำให้พวกเขาได้รับผลประโยชน์สูงที่สุดครับก็เลยมอบหมายให้เมนเดสเนี่ยนะเป็นคนดูแลจัดการต่อรองค่าตัวเจรจากับทีมที่ให้ความสนใจแล้วก็แน่นอนครับหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือบาร์ซ่าด้วยเขาบอกว่าเซบีย่าเนี่ยต้องการค่าตัวหกสิบห้าล้านยูโรอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่เราคาดการเอาไว้ตั้งแต่แรกนะครับตอนนี้เปิดฉากเจรจากับบาร์ซ่า อย่างเป็นทางการแล้วนะแม้ว่าก่อนหน้านั้นมันจะมีข่าวว่าบาร์ซ่าติดต่อยื่นข้อเสนอเข้าไปนู่นนี่นั่นแต่ว่าไม่เป็นความจริงครับเพราะว่า ทางฝั่งของ ผู้อำนวยการกีฬาเซบีย่า นะเขาออกมาเปิดเผยเองครับนี่มอนชี่ครับ มอนชี่เนี่ยออกมาบอกกับสื่อ นะบอกว่า ยังไม่มีการติดต่อกันเลยแม้แต่ครั้งเดียวระหว่างบาร์ซ่า นะในดีลของกุนเด้ยังไม่มีการพูดคุยกันผมเนี่ยนะเข้าใจนะในมุมมองของชาบีถ้าเกิดอาราโคได้จับคู่กับกุนเด้เนี่ยโอ้ มันจะต้องเป็นคู่ partner เซนเตอร์ที่แข็งแกร่งที่ยอดเยี่ยมมากๆแต่ณตอนนี้ยังไม่มีอะไร ที่คืบหน้าเลย นะมอนชี่ออกมารายงานเองแต่ว่านี่อาจจะเป็นการพูดคุยครั้งแรกนะครับด้วยการส่งเมนเดสเนี่ยมาเจรจาแล้วก็ยังคงย้ำจุดยืนเดิมครับของฝั่งเซบีย่าว่าไม่ต้องการนักเตะแนบเข้ามาในดีลเมื่อวานมีข่าวว่าอาจจะใช้เมมฟิสเดอปายนะใส่เข้าไปในข้อเสนอด้วยแต่ว่าเขาขอเป็นเงิน เป็นเงินก้อนเลยถ้าเกิดคุณอยากได้คุณก็แค่จ่ายมา นอกเหนือจากบาร์ซ่าเนี่ยก็มีเชลซีที่ ติดตามสถานการณ์ของนักเตะอยู่แต่ว่าเหมือนเชลซีเขาจะไปมุ่งในดีลของมาสไตเดอลิกนะกับนาธานอาเก้ก็เลยทำให้ลดระดับความสนใจในตัวของกุนเด้ลงมานะครับดีลนี้ก็ติดตามกันต่อนะส่วนแบร์นาโดเนี่ยก็พูดคุยกันในวาระแต่ว่าของแบร์นาโดก็คือง่ายๆคุณมีค่าตัวไม่ต่ำกว่า แปดสิบห้า ล้านยูโรคุณก็ยื่นเข้าไปให้กับซิตี้นะเขาพร้อมที่จะปล่อยนักเตะอยู่แล้ว นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของการต่อสัญญาฉบับใหม่กับอุสมานเดมเบเล่กันหน่อยนะครับเมื่อวานครับมุนโดเดปอติโบครับผู้สื่อข่าวเฟนันโดโปโลแล้วก็คาเบียกัสคอนครับสองนักข่าวที่เชื่อถือได้ นะก็บอกว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ในวินาทีสุดท้ายเดมเบเล่เนี่ยจะตอบรับ สัญญาจากบาร์ซ่านะจะเป็นการขยายเพิ่มจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ คือหลังจากที่เดมเบเล่กลายเป็นฟรีเอเย่นต์ไปแล้วหมดสัญญากับบาร์ซ่าไปแล้วเนี่ยเราจะใช้คำว่าต่อสัญญาไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการต่อไม่ได้อะการต่อเนี่ยคือคุณต้องมีสัญญาเดิมอยู่แล้วคุณก็ขยายเพิ่มไปแต่ของเดมเบเล่เนี่ยมันต้องเรียกว่าเหมือนกับเป็นการเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่เลยเพราะฉะนั้นมุนโดให้ข้อมูลว่าตรงจุดนี้เนี่ยบาร์ซ่าอาจจะต้องรอให้จัดการ นะใช้งานคันโยกทางเศรษฐกิจที่สองก่อนเพราะว่ามันจะมีด้วยเรื่องของเงื่อนไขนะที่เป็นแบบเกี่ยวกับ Financial ค่อนข้างที่จะซับซ้อนพอสมควรเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าจะมาอธิบายให้ฟังนะครับคือมันจะเหมือนกับเป็นการเซ็นกับพวกเกซิเย่เซ็นกับคริสเซนเซ่นนะจะมีเรื่อง Financial เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันก็ทำให้ลำบากไปอีกแทนที่มึงจะตอบรับไปตั้งแต่ตอนที่มึงยังไม่หมดสัญญา นะก็ลำบากสโมสรอีกแต่ว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดมุนโดบอกว่าเดมเบเล่จะต่อสัญญา เช่นเดียวกันครับฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็โพสต์ข้อความใน Twitter นะตอนตีหนึ่งครับบอกว่าเดมเบเล่กับบาร์ซ่ากำลังพูดคุยเกี่ยวกับสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เมื่อวานลาปอต้าเนี่ยออกมาพูดกับสื่อนะบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือยังไม่มีอัปเดตถึงสถานการณ์ของเดมเบเล่เลยเดมเบเล่เลยนะแต่ทุกฝ่ายเนี่ยมีความมั่นใจนะครับมีความมั่นใจ แต่ว่ายังไม่มีการบรรลุข้อตกลงที่สมบูรณ์ นะเนี่ยก็รายงานไปในทิศทางเดียวกันว่ากำลังพูดคุยกันอยู่จริงๆสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ดีลนี้จะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อราฟินญานะต่อให้เซ็นสัญญากับเดมเบเล่เนี่ยบาร์ซ่าก็จะยังเอาราฟินญาเหมือนเดิมแต่จะไปกระทบกับอย่างที่ผมบอกนะตินเกานี่น่าจะโดนเต็มๆนะครับเพราะว่าจะไม่มีพื้นที่ให้กับเขา ปิดท้ายครับเกลมองลองเล่ครับก็โอ้โหจ่อแล้วครับจ่อที่จะย้ายไปเป็นนักเตะใหม่ของสเปอร์นะโรมาโน่ใช้คำว่า here we go soon อ่าเร็วๆนี้นะครับบรรลุข้อตกลงทุกอย่างและเหลือแค่พูดคุยกับเกี่ยวกับรายละเอียดนะว่าจะต้องจ่ายค่ายืมตัวเท่าไหร่จะมีออปชั่นในการเซ็นถาวรหรือเปล่านู่นนี่นั่นอีกแค่นิดเดียวก็จะปิดดีลก็ขอให้โชคดีนะครับคือผมมีความรู้สึกว่าลองเล่จะไม่ได้กลับมา เป็นนักเตะของบาร์ซ่าอีกแล้วอันนี้ความรู้สึกผมนะส่วนอุมติตี้อีกหนึ่งคนก็อันนั้นก็คืบหน้ากับทางแลนส์เช่นเดียวกัน นะครับเนี่ยพอเสียสองคนเนี่ยปล่อยทั้งลองเล่ปล่อยทั้งอุมติตี้มันเป็นไฟบังคับว่ายังไงบาร์ซ่าก็น่าจะต้องเอากองหลังเข้ามาเพิ่มหนึ่งคนแล้วมันอาจจะเป็น ชูสกุนเด้ก็เป็นได้ นะครับอ่ะโอเคนี่คือข่าวสารที่เอามาฝากกันในวันนี้นะครบถ้วนนะครับฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้กันแล้วก็อย่าลืมกิจกรรมดีๆกับน้ำมันเครื่อง เอส เค ซิก นะครับเข้าไปร่วมกันได้ที่แฟนเพจ เอส เค ซิก Thailand นี่เขาโพสต์ปักหมุดเอาไว้นะก็ทำกติกาตามเพื่อนๆหลายๆคนที่เข้าไปทำแล้วได้เลยนะครับลุ้นรับหมวกกันน็อกลิขสิทธิ์แท้ห้ารางวัลนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ